สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดา
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน และสวัสดีลูกๆ แจ้งวิทยาทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูพี่มุกนะคะจะพาเด็กๆทุกคนค่ะ ไปเรียนรู้ในเรื่องการปฏิบัติตนในวันขึ้นปีใหม่นะคะ ถ้าพูดถึงวันขึ้นปีใหม่ หลายคนก็คงจะมีความรู้สึกปลื้มปิติแล้วก็ดีใจมากๆเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าน่าจะเป็นวันพิเศษของคนทุกคนด้วยนะคะ แต่ว่าในช่วงปีใหม่เนี่ยค่ะ เราก็จะต้องปฏิบัติตัวเองให้ถูกต้องด้วยนะคะ จะมีอะไรกันบ้างนั้นไปติดตามพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
การปฏิบัติตนในวันขึ้นปีใหม่นั้น มีทั้งสิ่งที่ควรทำและสิ่งที่ห้ามทำนะคะ สิ่งที่ควรทำหรือควรปฏิบัติในวันขึ้นปีใหม่ มีดังนี้ค่ะ ทำบุญตักบาตรค่ะ ฟังพระธรรมเทศนา เพื่อให้จิตใจสดชื่นแจ่มใสค่ะ กราบขอพรผู้ใหญ่เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลค่ะ อวยพรเพื่อนฝูง และมอบของขวัญให้กันค่ะ เยี่ยมญาติ ขอพรจากผู้ใหญ่ค่ะ ให้อภัยซึ่งกันและกัน กับเรื่องราวไม่ดีที่ผ่านมานะคะ พูดจาไพเราะต่อกันค่ะ สิ่งที่ไม่ควรทำหรือไม่ควรปฏิบัติในวันขึ้นปีใหม่มีดังนี้ค่ะ ไม่ควรทำงานบ้านในวันที่ 1 เดือนมกราคม เพราะถือว่าเป็นการขับไล่ความโชคดีออกไปค่ะ ไม่ตัดเล็บในวันขึ้นปีใหม่ เพราะถือว่าเป็นการตัดสิ่งดีๆในอนาคตที่กำลังจะมาถึงค่ะ ไม่ควรสระผมในวันสิ้นปี หรือวันเริ่มต้นปีใหม่นะคะ เพราะจะเป็นการชะล้างความโชคดีออกไปค่ะ ระมัดระวังไม่ทำสิ่งของตกแตก เพราะหมายถึงการนำความโชคร้ายเข้ามาค่ะ
สำหรับในวันขึ้นปีใหม่ก็มีทั้งสิ่งที่ควรทำและสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ และหลายๆ บ้านที่มีการสังสรรค์ในช่วงเทศกาลปีใหม่ อย่าลืมนะคะ ช่วงนี้โควิดยังน่ากลัวอยู่ เพราะฉะนั้นการ์ดจะต้องไม่ตกนะคะ และในปีใหม่นี้คุณครูพี่มุกขออวยพรให้ผู้ปกครองทุกท่าน ลูกๆแจ้งวิทยาทุกคน มีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ และขอให้โควิดจงหายไปในเร็ววันด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ